สวัสดีครับพบกันกับบ่าวบ้านโนนคนบ้านนาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวบ้านโนนสิพามาเบิ่งแม่เฒ่าสอนกุ้งครับพี่น้องผู้ใดที่อยากรู้ว่าบ่าวบ้านโนนไปเก็บเห็ดหม่องไหนล่ะได้หลายๆอย่าลืมกดเข้ามาติดตามนะครับอยู่ทางล่างเห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่บ่ครับตัวสีแดงๆไหม กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวบ้านโนนที่พาไปลักเก็บเห็ดอีกครับบ่ได้ลักดอกบ่าวบ้านโนนซุ่มบ่บอกไผท่านผู้ใดบ่เบิ่งบ่บอกครับ <laughs> ไปไปเบิ่งแม่เฒ่าว่าได้หลายบ่ครับสอนกุ้ง บ่าวบ้านโนนก็มีสิมีมีอุปกรณ์ครับซอยว่ายน้ำ ไปพี่น้อง จัดการเร็วมามาเร็วเร็ว ไปลงไปปะกลางไป ไปไป ลงไปกัน มาพี่น้องไป บ่าวบ้านโนนสิขาดไปฟังผมครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยไม่เท่าอยู่พุ่น บ่รู้ว่าเพิ่นได้บ่ไปเบิ่งกันเลยครับ สัตว์กุ้งสิมันบ่ ไป พี่น้อง ไม่เท่าไม่เท่าอยู่ทางบนครับผมผมสิย่าง
ทายตีนเธอ ทายตีนเธอเวลาเธอเหยียบ
ผมผมสิย่างลงไปนะครับ ผมสิย่างลงไปแล้ว ย่างลงไปหาไม่เท่าครับ บ่ฮู้ว่าน้ำสิเลิกบ่ มีน้ำหมกจับด้วยพี่น้อง น้ำจับ มาบนนสิเล่นน้ำพร้อม มาครับพี่น้องมาบนนกำลังจะไปครับ ว่ายน้ำไปแล้ว การเร็วเร็วการเร็วมามามา การการการ พาลูกน้องมานะครับ พาลูกน้องอุปกรณ์ลอยน้ำเขา ไปครับไปครับพี่น้อง ใช่ครับพี่น้อง เห็นป่ะครับ อันนี้น้องน้อยครับน้องน้อย น้อง น้องพังน้ำหน่อยครับ เราไม่เถาสองคนครับ กำลังสอนกุ้งครับ กำลังสอนกุ้งแม่โคเขาเจ้ากำลังหลอกคล้องเลยครับพี่น้อง เห็ดให้มันเลิกกว่าเก่า มามันกำลังสิลอยไปหาแม่เถา นี่อีปิ่งนี่นะครับพี่น้องอีปิ่งนี่ บังรถบาพันรถลอยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย สุดสีได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ยลอยเล่นขามน้ำขามน้องพุ่นละเห็นบ่ อันตรายครับอย่าหลอกเล่นแบบนะครับเด็กหน่อย มาพันรถลอยน้ำเป็นอยู่ เห็นบ่พี่น้อง มาด้วยตัวนี้ได้นี่น้ำเลิกอยู่ได้นี่ มองคางซ้าพุ่นไหม มอง
มันบ่มี
บ่มีบ่สอนมาแล้วบ่
คนแล้วมันบ่มี
โอ้
เนี่ย
เห็นก็เจ้าว่านเหียอยู่พุ่นนะ ถึงบ้านได้จักตัวแม่อยู่นี่ไข่ก่อน อยู่กุดทิ้งอยู่บ่
ไปอยู่
ใครก็อยู่กุดทิ้งอยู่ดิ
อืม
จอกแหนลายขนาด
มันไหลมาจากหนองใหญ่ขนาดเขาจะเป็นค่ะ
โอ้ น้ำมันจับลายแล้วอย่างเงี้ยนะ
อืมนี่มันเป็นดง
ได้ยังไง
เป็นเรื่องนี้ อะไร
อืมเป็นในป่าน้ำ ป่าสุทง
อืม
ว่าถือก็ญี่ปุ่นอยู่ตัวนี้อยู่กุทิ้ง ถือก็อยู่กุทิ้ง
อืม เห็นก็ต้องพอถึง
<laughs> ว่านะกุ้งใส
งางมัน เป็นโล เลย
โอ้ได้หลายครับได้หลาย
ไม่ได้ใส่ถุงเท้าแล้วบ่ฮะ
บัว <laughs> กางเกงสั่นมาเลย
โอ้ฟ้าร้องแล้วค่ะ โอ้ย
<laughs> ถืออยู่บ่แม่สอนน้ำหลังกัน
โอ้ยโอ้ย
ก็ไม่ได้เลิกได้แน่เนาะนะ
โอ้ยมันหนูหนู ของกล้วย แม่
เอาคือว่าลุงวุฒิกับมาสัน
เมื่อแล้ว
บ่ได้บ่ เออ ไม่รอดได้หลายอยู่ตัว
แม่สิเทใช่ไหม
อืม ได้หลายตัว
เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งเด้อ
<laughs> ไม่ถามสิเทพไหมครับ มันแล้วจักตัวเลย
ลงบาทก็ซิบอยู่ ลงบาทก็ได้เป็นยุบอยู่
โอ้ ว้าว
เต้นออกพ่อเว้ย
อ๋อ ที่ได้สอนไหมนี่ <laughs> โอ้ได้ โอ้ได้หลายพุ่นนะ มัน จะขีดนี่ ได้หลายเต็บ
ประมาณสองขีดแหละเนาะ
สองขีด อืมกุ้งงามนะ นี่สาว
มีปลาหลดด้วย
เนี่ยพี่น้อง
แกหลดก็มี
กุ้งสดๆ <laughs> อ่าสุดยอดเลย
ไป
มีแต่จอกแหน่เนาะ
ขึ้น
ขึ้นประมาณนี้พอละ
ขึ้นขึ้น ยันปิง
มันสี่โมงหรือวะนี่ สี่โมงกว่า บรรยากาศครับน้องน้อย ป่าไผ่ หน่อไม้
มอไซค์มาบ่
แม่นครับสลิง ข้างบนมี หน่อไม้ข้างล่างมีกุ้งปลา
ให้นำหมกจ้ำให้เพิ่นเบิ่งดู
น้ำมักจับ ใช่ไหมน้ำมักจับ
ไม่กินผักเลย เบี้ยน้อยนี่
กินได้เนาะ
ได้หมากนี่ มันบ่มีหมากเลย มีแต่อัน ต้นมัน
อืม
มันหล่นไปละ น้ำกระจับ
น้ำบักกระจับ เคยเห็นมาพี่น้อง
ฮะ
น้ำบักกระจับ เคยเห็นมั้ง
นี่ก็ดำ
อันหมากว่านี่ เป็นอันตรายเลยครับน้ำเป็นน้ำ
มันบ่ละคาย
อยู่น้ำน้ำ นี่แหละครับน้ำบักจับ
ลุงบุตรเก็บกินอยู่เด้อ ไม่กินหมาก
เอา
ไม่สวมหมักกินเหรอ
มากินน้ำบักจับมั้ง
เออ
เสียบแล้วมันมันนี่
เออมันมัน
เห็นป่ะพี่น้องบรรยากาศ โอ้เล่นน้ำพร้อมพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เย็นเย็นอากาศก็ร้อนครับฮ้อนฮ้อน มาเล่นน้ำ
จังหวะ เสียงพายุ
เล่นน้ำครับเล่นน้ำ
อือ
อันเร็วเร็วเร็ว เล่นน้ำเร็วเร็วเล่นน้ำเร็วเร็วเร็ว ลงมาเล่นน้ำเร็ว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  มามามา
จะแซ่โดนไหลอุ้ย
ปิงมาไหมไม่ปิงมา
ไม่
นี่ยักตัวปะเอามาเอามา
เงินมันแท้ๆเลยเนี่ย
มาเบิ่งเลย <laughs> ส้มส้มส้มปิง
ลมพุกมันนมันฟ้าไปลอยฟ้าไป
จับให้แน่
ขึ้นขึ้นมาไหม
ปั๊บ ขอ อ่อน
พริกกุ้งปะ
แม่น สิเลือกชิ้นเหยื่อ
ใส่ใส่นี่หรือเปล่าใส่
เด็กคนมันลง เด็กมันนะ
โอ้
เด็ก
ไม่ต้อง ก่อนหน้าก็ได้ใส่ประโยชน์อยู่
เบิ่งว่าเห็นเป็นห้อยปากปีกมันเห็นไหมคน
<laughs> มันกินเลย
น่ะ
จับ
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 อืม
อืม
ใจคิดกันแล้ว
อุ้ย โอ้เฮียน้ำเนี่ยไง
มาจับ
เฮีย
เต้นออกละ
กุ้งเด่น เด่น
เต้น
โอ้เด่นลาย
จำกัน
นะ
ชิ้นเหยื่อ
งามเลยนะ
อืม
ใสดี
สดสด
กุ้งสดสด ถือว่าได้อยู่เลยผมว่า
อืมมาบ่ดน มา
มาประโดนมาได้ครับพี่น้องได้หลายเลย
ประมาณชั่วโมงนี่แหละ หาไม่
แม่เฒ่าเลือกกุ้ง
คอยถามคุณแม่ละว่าอันน้าหน่อยมาน้ำพุเจ้า บ่ได้มา
มาไปกินนะพี่น้องเอ้ยหลายยังขนาด
กุ้งลายครับกุ้งลาย
สอนเด้อมาบืดเปีย
มาแป๊บเดียวแล้วเนี่ย
มาจักม่วงวะ
ว่ามันชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
ชั่วโมงหนึ่งบักหลายครับพี่น้อง โอ้ กุ้งสดๆครับกุ้งสดๆ
แม่นี่แหละ
ปลาน้อยหันหลายหักเอาซ้ำนี่
ปลาน้อยก็หลายครับสอนในลายอีปิงก็มีอีปิงก็มี คุยก็จะบ่ได้มาเลี้ยงเลย
เลี้ยงก็หันลงกล้วยลงอุด
บ่ลง บ่ได้มาเลี้ยงให้เราซั่น
เข้ามาเข้า
ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นแล้ว
สดเนาะล่ะ
ไปไหน อืม
สดดี
แล้ววันนี้น้ำมันขึ้นมาเนี่ย
น้ำขึ้นบ่
เออน้ำขึ้นมันเป่งมาดิ
โอ้มันเป่ง
อ้าวกุ้งปิ้งนั่นบ่เอา อันนั้นลงเนาะบ่เอาอันนั้นเมื่อเนาะเนาะ
พี่น้องขึ้นแล้วพอกินนะครับพี่น้องสองคนกับบังโลอยู่เนาะแม่หอดโลอยู่เนาะ
แต่ว่าของ อืม
สองคนบังโล พี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับพอกินแล้ว พอกินแล้วครับ กลับบ้านมานี่ พี่น้อง เห็นปะ อันนี้ไม่เท่าสอนผู้เดียวแน่ครับเนี่ยของของของคนเดียวยังไม่ได้ร่วมเลย พี่น้องพี่น้อง อู้ หลายบ่ สะอ่อนมากในป่านะ โอ้ เฮีย พี่น้องอู้สุดยอดเลย ปุนะ ก้อยครับก้อยก้อยก้อย ก้อยซุกก้อยซุก ก้อยดิบเผือคักด้วยกันเดี๋ยวทุกคนมาครับไปครับกลับบ้าน กันกัน หอยเน่า <laughs> หอยเช นี่น้อง เสียดายไหมคุณนะบักใหญ่นึง เน่า ถ่ายทีมงาน
เก็บออกเลย เก็บแล้วก็เงียงเขาก็
นี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ
เย็บเลยก็เขาเอาถังเก็บออกแล้ว
ครับนะ
เอาปลายังวะ
ได้หลาย